มนต์ก่อนนะครับ
นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับจะได้เมตตา
ยืนเอาเด้อกันหน่อยเด้อยืนต่อแถวเท่านั้น
รดน้ำศพนะครับหลวงปู่อ่อนจันทร์
ยืนเอาจะได้สะดวก
จันทวังโสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ยืนเอา
หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับรองเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่จำพรรษาอยู่ด้วยกันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดรูปนะครับ รดน้ำศพของหลวงปู่นะครับ
เอาสงน้ำอธิษฐาน จิตอธิษฐานใจถึง บาปกรรมเราใดที่ เราได้สบประมาทพลาดพลั้งต่อหลวงปู่ ก็เอาน้ำใสๆบริสุทธิ์ นะเป็น นะเหมือน จิตใจของเรา ลดลงที่ภูษาโยงนะซึ่ง นะเชื่อมจากสรีระนะของหลวงปู่ นะให้เราได้สรงน้ำ ขอขมาลาโทษเอาน้ำ นะซึ่งมีปกติ นะเป็นของเหลวเป็นของอ่อนโยน เหมือนกับจิตใจของเรา ขอขมาลาโทษด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าลับหลัง นะเพื่อจะได้เป็นอโหสิกรรม พิจารณาปกธรรมสังเวชตามปกติถ้าเราไป งาน สรงน้ำสรีระ ของผู้วายชนท่านก็จะ นำมือนำมาแบ ให้เราได้ลดนะลงที่มือโดยตรงเพื่อจะได้เกิดธรรมะ นะเกิดข้อคิด ปกปูทองสุกนั่งนี่เราเด้อเออนี่นั่งใกล้ๆนี่เลย นั่งนะฮะได้ยินบ่นี่เออปกปูนั่งนี่ละ
ครูบาอาจารย์นะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ร่วมกัน รดน้ำศพนะครับหลวงปู่อ่อนจันทร์จันทวังโสนะครับ
เพื่อจะได้พิจารณา เป็นธรรมะว่าเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้
เด้อ นะครับพระอาจารย์มหาออดี้นะครับไปตรวจสอบบัญชี
นะดิ้นรนแสวงหา
นะครับใบสุทธิและก็บัตรประชาชน
สุดท้าย นะก็ไม่ได้เอาอะไรไป นะจากโลกมนุษย์นี้
ของหลวงปู่นะครับได้อายุมาเก้าสิบสามปีนะครับ
นะได้แต่บุญกุศลคุณงามความดี
เมื่อเช้านี้ให้ข้อมูลไปผิดนะครับ
นะที่เราได้สร้างไว้
กับผมอาตมาภาพก็จำมาจากญาติพี่น้องนะครับ
นะน่าอนุโมทนา นะใบารมีของหลวงปู่อ่อนจันทร์นี่ท่านเป็นคน
เด้อเก้าสิบสามปีนะครับ สิบหกพรรษานะครับ
นะรัตตัญญูมีอายุมาก
บวช ตอนอายุมากหน่อยนะครับ
นะเกิดพศ สองพันสี่ร้อย
หลังจากเสร็จภาระธุระนะครับ
เจ็ดสิบสามนะถ้าจำไม่ผิด
จากการบริหารครอบครัวนะครับจนลูกจนหลาน
นะเกิดปีเจ็ดสาม
มีฐานะสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกคนแล้วนะครับหลวงปู่ก็มุ่งหน้า
เจ็ดสามถึงปีห้าร้อยก็ยี่สิบเจ็ดปี
เข้าแสวงหาพระสัทธรรมนะครับ
แล้วก็บวชอีก
บวชในบวรพุทธศาสนานะครับประพฤติปฏิบัติธรรม
หกสิบหก หกสิบหกบวกยี่สิบเจ็ดก็เป็นเก้าสิบสาม
นะครับ เป็นผู้ว่าง่ายนะครับ
นะเก้าสิบสามปี
พระผู้เฒ่า
นะหรืออาจจะคาดเคลื่อนนะเพราะสมัยก่อน
ตั้งอกตั้งใจนะครับปฏิบัติธรรม
นะบางครั้ง
นะครับ มี
เกิดสองปีสามปีค่อยจะแจ้งเกิด
ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงที่กระผมอาตมาภาพมานะครับ
นะหลวงปู่ท่าน เป็นรัตตัญญู
ประมาณปีสองพันห้าร้อย
นะมีอายุมากถึงเก้าสิบกว่าปี
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้านี่นะครับ สมัยนั้นหลวงปู่ก็อายุมากแล้วนะครับ
เป็นจังไดพี่น้องพวกเฮาคือสิได้เก้าสิบกว่าปีคือปู่
แต่ว่าไปตัดไม้ไผ่นะครับ ทำไม้คานทำ
<laughs> เฮานี่คือยากแท้คืออยู่ไกลแต่เก้าสิบปี
อันนี้ได้นะครับ ผู้เฒ่า
ขนาดซ้ำนี่ก็ยังซ้ำนี่เนาะ
เก่งนะครับถือผ้าโต้ดวงใหญ่ๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเด้อ
ถือพระดวงใหญ่ๆดวงใหญ่ๆนะครับ
นะเรา
ไปตัดไม้นะครับมาทำปะลำ
อนุโมทนาในบุญของหลวงปู่
ที่ทำวัดสวดมนต์นะครับของครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับแข็งแรงนะครับ
นะภพก่อนชาติก่อนท่านก็คงจะเป็นคน มีจิตเมตตาไม่ชอบฆ่าสัตว์
แต่พอ ย่างเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ
ก็เป็นเหตุให้มี
จนหมดสภาพจริงๆนะครับ
อายุยืนยืนยาวนาน
เด้อ
นะในเมื่อท่าน
แต่ว่าก็ถือเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดินทางมาจาก
เป็นรัตตัญูญูนะครับ
ภ มิลำเนาบ้านเกิดที่
อยู่มานานนะครับ หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังนะครับ
สกลนครนะหลวงปู่ท่านเกิดที่สกลนคร
หลวงปู่ท่านบอกว่าวัดบ้านเขาบอนะครับเมื่อก่อน
นะมาอยู่กับลูกสาวคือคุณแม่ประมวล
จริงๆนะครับ มาเห็นจริงๆนี่
ตะลุวัน
มันไม่ได้มี
นะพ่อจันดีตะลุวันซึ่งเป็น
ต้นไม้ใหญ่อะไรมากนะครับมีแต่ป่ามะม่วงนะครับ
บุตรเขย
ต้นมะม่วงใหญ่ๆนะครับ มาเก็บมะม่วงอยู่แถวนี้นะครับ
นะท่านเป็น คนผู้มีบุญเป็นคนวัด
ถามว่าต้นยางที่อยู่หน้าถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ
แต่ก่อนเวลา
ตรงที่ปฏิบัติธรรม
วันพระวันศีลก็พาญาติพี่น้อง
ทำวัดสวดมนต์นะครับ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าเมื่อก่อนไม่เห็นนะครับเพิ่งจะมา
ถวาย ภัตตาหารสังฆทานนี่แหละอุโบสถของเราเนี่ย
เห็นในช่วงหลังๆนี้นะครับ
นะ
เด้อ
หลวงปู่อ่อนจันทร์ในสมัยนั้น
นี่แสดง นะครับ ให้ฟังนะครับว่า
ก็เป็นทายก
ต้นไม้นี่เพิ่งจะใหญ่โตที่หลังนะครับ
นำพา ญาติพี่น้อง
หลวงปู่คงจะเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังเมื่อห้าสิบปีก่อนนะครับ
ถวายสังฆทาน ทำบุญสุนทานไม่ได้ขาด
สี่สิบปีห้าสิบปีก่อนนู้นนะครับ
นะจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงตาจะมาอยู่ที่นี่มันเป็นป่านะครับ
ห้าสิบ
ป่า
ได้มี
หมู่บ้านล้างนะครับตรงนี้เป็นวัดเก่านะครับ
โครงการ บวชเฉลิมพระเกียรติ
วัดล้างนะครับ
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตรงอุโบสถการประเรียนนี่ก็เป็นสิมเก่านะครับ
นะหลวงตาก็ชวน
เป็นหมู่บ้านเก่าเกิดโรคระบาดก็ย้ายไปอยู่บ้านบ่อชะเนงนู่นนะครับ
ญาติพี่น้องบวช หนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่อ่อนจันทร์
เหลือแต่
และก็หลวงปู่บุญส่ง
ฐานโบสถ์เก่าไว้นะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ
หลวงปู่บุญส่งท่านมาเยี่ยม
ซึ่งเป็นคนถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับ
อาตมา ก็เลยบอ ว่าครูบ่บวชบ่ครู
ไปบวชปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นนะครับแล้วก็กลับย้อนมาจำพรรษาอยู่ที่ฐานโบสถ์เก่าที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ
บ่บวชอยู่หลังๆบ่ บวชกับบวชตัวครูว่าโอ้กติส่วนไงครับแต่ครู ทรงไหม
เด้อ ก็เลยเป็นประวัติมาถึงทุกวันนี้นะครับ
ก็เลยมาบวชพร้อมกันกับหลวงปู่อ่อนจันทร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
หลังจากครูบาอาจารย์นะครับสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นทีของ
ประพฤติปฏิบัติมาตามลำดับ ได้สิบหกพรรษา
แม่ชีแม่ขาวและญาติโยมนะครับ
อันนี้พรรษาที่สิบเจ็ด ยังไม่พ้นถึงถึงครึ่งทาง หลวงปู่ก็มาด่วนจากไป โดยอาการอันสงบ ได้ยินแต่หลวงตาปรารภให้ฟังตั้งแต่เมื่อเช้า ว่าหลวงปู่ได้ จากไป ประมาณ สองทุ่มกว่า เกือบสามทุ่มว่างั้นเนาะ เพราะฉะนั้น จึงได้นำสรีระหลวงปู่มาบำเพ็ญกุศล ในวันนี้ นะก็ถือว่าเป็นคืนแรกที่มีการ สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านใจเพชรใจเด็ด บวชมอบกายถวายชีวิต
ขอสรงน้ำหลวงปู่นะครับขอให้ดวงวิญญาณ
บูชาพระรัตนตรัย
ของหลวงปู่นะครับสู่แดนนฤพานนะครับ
พุทธศาสนีอุรังคัตวา ถวายหัวอก ในพระพุทธศาสนาชีวิตต่างตลอดชีวิต นะถือว่าหาได้ยาก นะเราไปงาน นะศพ นะของ ชาวบ้าน นะเกือบทุกวันได้ยินข่าวบ้านนั้นก็ตายบ้านนี้ก็ตาย แต่ว่าพระสงฆ์มรณภาพนี่นานๆค่อยได้ยิน นะ นานๆค่อยได้ไปร่วม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ธรรมดาผู้ที่บวช นะจน มรณภาพในเพศบรรพชิตนักบวช ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือคุณแม่ชีก็ดี นะซึ่งวัดบ้านเขาบ่อของเรา นะอยู่ด้วยกันมาจำนวน ร้อยกว่ารูปนะไม่ใช่ธรรมดาถ้าเป็นหมู่บ้านก็หมู่บ้านหนึ่ง นะถ้าเปิดไฟนี่ก็ วันละร้อยหลอดไม่ใช่ธรรมดานะถ้าเปิดไฟ ทุกกุฏทุกหลังมีไฟฟ้าทุกหลัง นะเปิดไฟวันละร้อยหลอดเช้าเย็น นะพัดลมก็อาจจะมี ทุกหลังก็ได้บางกุฏิบางหลังก็ไม่มี ถ้าเปิดพัดลมก็ร้อยเครื่องร้อยตัวไฟร้อย หลอด เพราะฉะนั้นค่าไฟ เดือนที่ผ่านมาก็สูงพอสมควรห้าหมื่นหกหมื่นนะ ค่าไฟญาติโยมขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอยู่ที่วัด พระคุณหลวงตาได้แจ้ง ให้ทราบว่าค่าไฟขึ้น นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะที่ว่าเราได้ใช้ประโยชน์ นะในการ บำเพ็ญบุญให้แสงสว่างอำนวยความสะดวก ในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนะตามยุคตามสมัย เพราะฉะนั้นหลวงปู่อ่อนจันทร์เนี่ยท่านบวช ถวาย ในหลวง ถือว่าได้ร่วมสร้างบุญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นะจนวาระสุดท้ายแต่ก็ น่าภูมิใจนะญาติโยม ที่หลวงตาท่าน ปรารภว่าเราอยู่ด้วยกัน นะเหมือนครอบครัวเหมือนพ่อแม่ลูก นะมีอะไรก็ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะจึงมีโครงการพระกีฬานุปถาก คือพระสงฆ์ ดูแล พระภิกษุผู้อาพาธผู้เป็นไข้ นะหลายรูปนะมีจิตอาสา นะเรียน กีฬานุปถาก เพื่อที่จะได้ดูแลพระสงฆ์ นะที่ป่วยไข้ไม่สบายนะหลวงตาก็เบาใจสบายใจ นะเพราะทุกคนก็ต้องแก่นะต้องเจ็บต้องป่วย นะสุดท้ายก็ต้องตายเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ได้ดูแลกัน นะแล้วใครจะช่วยดูแลเพราะพระสงฆ์เป็นผู้ออกจากเรือน นะไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน นะไม่มีพ่อไม่มีแม่ นะอาศัยพระอุปัชฌาย์อาจารย์ นะเพื่อนสหธรรมิก นะผู้ ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ นะดูแลกันจนกว่าจะหายนะหรือจนกว่าจะมรณภาพนี่หลวงปู่อ่อนท่านก็ ป่วยไข้ไม่สบายก็มีพระคีลานุปถาก นะช่วยกันดูแลนะพระอาจารย์วรวุฒิบ้าง พระอาจารย์ณรงค์กรบ้าง นะหลวงพ่อมหาภานุพงศ์มหาวินัยบ้าง อาจารย์ยุทธนาบ้าง นะช่วยกันอยู่ด้านนอกหลายรูปหลายองค์ แล้วก็มีลูกชาย นะคือ นะโยมสุทินเนี่ยมาช่วยดูแลตลอดถึง นะลูกหญิงลูกชายมีแม่ประมวล แม่ลำดวน แม่ยุเป็นต้น นะดูแลเอาใจใส่ ทำหน้าที่ ของบุตรธิดาเต็มกำลังความสามารถ นะเพราะฉะนั้นถือว่า นะพระสงฆ์ก็ได้ทำหน้าที่ ของความเป็นสมณะของความเป็นพระสงฆ์ ในการดูแลกัน นะผู้เป็นลูกเป็นหลาน นะ